อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับอ่า พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องช่างยนต์คนเก่งนะครับ วันนี้อ่าผมอ่ามาเจอกับเจ้า Mazda สอง นะครับ อ่าคันนี้เป็นอ่าตัว ห้า ประตูนะครับ Mazda สอง นะครับ ก็เจ้าของรถนะครับบอกว่ามีอาการเบรกแล้วสั่นนะครับ เดี๋ยว วันนี้ ผมมาทดลองก่อนนะครับว่าก่อนแก้ไขปัญหานะครับ มันเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์อาการกันนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ อ่างั้นเดี๋ยวขั้นแรกนะครับ ก็ตามที่แจ้งมานะครับ ผมก็จะต้องทำการนะครับ ไปลองขับดูก่อนนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดนะครับที่มีอาการแบบนี้นะครับ ก็ สามารถนะครับนำไปประยุกต์นะครับในการ เช็ครถตัวเองได้นะครับ อ่าอันนี้ขออภัยนิดนึงครับ เสียงทีเบลดังนะฮะ อ่าอันนี้นะครับคือเจ้าของนะครับบอกว่า มีอาการเบรกแล้วสั่นนะครับ สั่นยังไงนะครับ นี่นะครับกึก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 นะครับ อ่าทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ อ่าเดี๋ยวลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับความเร็วที่ อ่าความเร็วที่ แปดสิบนะครับแล้วลองเบรกนะครับ เห็นไหมครับมีการสั่นนะครับขึ้นสถานพวงมาลัยเลยนะครับ อ่า แล้วก็ รถมีอาการเขย่านะฮะ นี่ครับอ่าเดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วเป็นสักร้อยหนึ่งนะฮะ อ่าเมื่อร้อยหนึ่งเราต้องการเบรกแบบฉุกเฉินนะครับ เลียเบรกปั๊บเห็นไหมครับสถานขึ้นพวงมาลัยเลยนะครับ โคกโคกโคกเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ อ่าผมเสนอแนะให้นิดนึงนะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ มีอาการคล้ายแบบนี้นะครับ ผมขอเตือนนะครับว่าการทดลอง สำหรับผู้ที่ดูในคลิปคลิปนี้นะครับผม safety ทุกอย่างดีแล้วนะครับไม่แนะนำให้ไปลองกับรถเยอะๆนะครับ เนื่องจากว่าต้องใช้ความเร็วสูงนะครับในการลองเบรกนะฮะก็หลีกเลี่ยงการ ในที่แออัดและชุมชนนะครับแล้วก็ อ่าหลีกเลี่ยงถนนที่เปียกนะครับ อ่าการทดสอบเบรก ห้ามเลยนะครับไม่งั้นจะเกิดอันตรายไม่คุ้มนะฮะ นี่นะครับ อ่างั้นลองอีกรอบนึงนะครับ ตามอาการที่เจ้าของบอกไว้นะครับ อ่าความเร็วที่สักร้อยหนึ่งเบรกนะครับเริ่มเบรกมีการสั่นครับ เห็นไหมครับ สั่นทั้งคันเลยนะครับข้างหน้านะครับ อ่า อันนี้เบื้องต้นนะครับผมต้องถอดเบรกมาเช็คนะครับแล้วก็ เช็คสลักนะครับ แล้วก็ เช็คจานนะครับว่ามีการ กินจานเรียบไหมนะครับแต่สันนิษฐานนะครับ ถ้าสลักไม่หลวมนะครับ จากประสบการณ์นะครับคันนี้นะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือนำไปเจียจานนะครับเพราะว่าประวัติ การใช้งานของเจ้าของนะครับคือคันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วไม่ได้เจียจานนะครับ เบรกแล้วสั่นเลยเห็นไหมสั่นทั้งคันเลยครับ สั่นช่วงหน้านะครับไม่ได้สั่นทั้งคันนะครับ สถานขึ้นถึงเท้าเลยนะฮะ อ่าอันนี้เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาทดสอบนะครับว่า หายหรือเปล่านะฮะ อ่าก็ตรงนี้นะครับมาเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับก็ สังเกตได้นะครับจานนะครับเป็นรอยนะครับอันนี้เดี๋ยวผม อ่าเบื้องต้นเจียจานให้ลูกค้าก่อนนะครับเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ จานเป็นรอยครับเห็นได้ชัดเลยนะฮะ อ่ามีการกินจานที่ไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวยังไงถอดผ้าเบรกมาดูอีกทีนะฮะ มากันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ หลังจากที่อ่าเจียจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอบนี้นะครับผมก็ พามาทดสอบนะครับว่า หลังจากที่ผม นำจานออกไปเจียอ่าไปเจียจานให้แล้วนะครับอาการที่บอกนั้นหายไปหรือเปล่าก็เดี๋ยวยังไงมาทดลองกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อาการตอนเบรกกระทันหันนะครับ ตอนกระชากนะครับ อ่าอาการที่มีนะครับ หายไปทั้งหมดนะครับ อ่าอาการนี้นะครับมาจาก จานเบรกคดนะครับทำให้มีการสะท้านขึ้นมาที่ เหยียบเบรกนะครับ การนี้นะครับมาจากจานเบรกคดนะครับ ก็ เป็นได้ทุกคันนะครับรถนะครับ บอกได้เลยนะครับ เป็นได้ทุกคัน ก็อยู่ที่ว่าเป็นมากเป็นน้อยนะครับ ถ้าเป็นมากก็จะเกิดอาการอย่าง เบื้องต้นนะครับ ที่ว่าแตะเบรกนิดเดียวนะครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับอันนี้ผมลองกระทืบเบรกแบบอย่างเร็วมากนะครับ ก็ไม่มีการ สั่นอาการกระพืออะไรนะฮะ อ่าก็ ถือว่าคันนี้ก็จบๆไปนะครับกับ Mazda สอง นะครับ สำหรับหลายท่านนะครับที่อาการเป็นแบบนี้นะครับ ยังไงก็ อ่าแนะนำนะครับ ลองนำเบรกไปเช็คดูด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ถือโอกาสนะครับ อ่ามาพูดคุยกันในบางส่วนนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณ อ่าหลายๆคนดูนะครับอ่าเพื่อนๆทุกท่านนะฮะยังไงผม ก็ยังต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับ ยังไงก็ที่ยังติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ อ่าช่องมีคนดูได้เยอะถึงทุกวันนี้ได้ก็เป็นเพราะทุกท่านเลยนะฮะที่ว่าคอยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ที่ว่ายังกดดูกดตามมาถามอยู่เรื่อยนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ ว่าผมถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะพามาทดสอบหรือเทสรถในหลายๆรุ่นนะครับ ก็ ยังมีคอนเทนต์อีกมากมายนะครับ ที่อยากจะบอกทุกคนนะครับ หรือหลายๆสิ่งนะครับ ที่ผมทำมาแล้วนะครับ แล้ว อยากแบ่งปันทุกคนนะครับ หลายๆคนนะครับที่ ไม่รู้นะครับ หรือ สงสัยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถามไปในเพจนะครับ ซึ่งผม นั้นนะครับ บางคลิปที่ไม่มีตัวอย่างก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็ สำหรับท่านใดนะครับที่ ต้องการอยาก ให้เผยแพร่นะครับ สามารถ ส่งสินค้านะครับ ส่งของนะครับ มาให้ผมนั้น ได้ทดลองได้รีวิวได้นะครับ ก็ ยังไงก็วันนี้ ถือว่า อยู่กันแบบ พี่น้องแล้วกันนะครับ ทุกคนนะฮะก็ จบจบกันไปนะครับ ทุกอาการนะครับ ไม่ใช่ว่าเราแก้ไม่ได้นะครับ แต่ต้องใช้เวลานะครับงั้นก็ วันนี้มากันเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ อ่าวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ